ช่วงที่เข้าสู่ฤดูแล้งเป็นช่วงที่มีความชื้นสัมผัสในอากาศน้อย ลงไปกว่าฤดูฝนมากๆเลยนะครับ ช่วงฤดูแล้งของคนไทยเราก็คือช่วงฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อน เรามาเรียกรวมกันว่าฤดูแล้ง ในช่วงนี้แหละครับเราจะเห็นการทยอยร่วงหล่นของต้นไม้หลายต้นเลยทั้งที่เป็นไม้ผลัดใบ แล้วก็เป็นไม้ไม่ผลัดใบสำหรับไม้ผลัดใบก็จะมีการทิ้งใบเยอะมากๆเลยนะครับก็คือจะมีการทิ้งใบ แทบหมดต้นเลยเราจะเห็นเพียงแค่กิ่งก้านแล้วหลังจากที่เขาทิ้งใบหมดแล้วนั้นก็จะผลิใบออกใบใหม่ออกมาให้เราเห็นและนอกจากนี้ไม้ไม่ผลัดใบหรือ evergreen tree นั้นก็จะมีการทิ้งใบอยู่เป็นประจำอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ในช่วงฤดูแล้งนั้นอาจจะมีการทิ้งใบปริมาณเพิ่มมากขึ้นสักนิดเนื่องจากว่าพืชตอบสนองต่อปริมาณน้ำและความชื้นที่มีอยู่ในอากาศน้อยนั่นเองด้วยเหตุนี้ต้นไม้ที่มีการทิ้งใบก็นำมาสู่ใบไม้จำนวนมากๆที่หล่นกองที่พื้นดินนะครับแล้วหลายท่านก็รู้สึกว่าเป็นภาระพอสมควรเลยเพราะเก็บกวาดทุกวันนอกจากนี้เราก็จัดการอย่างไม่เหมาะสมโดยการนำไปเผาทิ้งหรือแม้กระทั่งนำใส่ถุงขยะแล้วก็รอหน่วยงานมาจัดเก็บในวันนี้มือเย็นชวนทุกท่านมาใช้ประโยชน์จากใบไม้เหล่านี้โดยการนำเข้ามาเป็นปุ๋ยหมักซึ่งทำไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยครับไปรับชมกันครับ คุณสมบัติของดินที่ดีควรจะมีองค์ประกอบเป็นอนินทรีย์วัตถุ 45 ส่วน อินทรีย์วัตถุ 5 ส่วน แล้วก็อากาศ 25 ส่วน น้ำ 25 ส่วน โดยประมาณแบบนี้นะครับ และในวันนี้เราจะปรุงหรือเราจะทำเจ้าอินทรีย์วัตถุของเราขึ้นมาเองจากวัสดุหรือเจ้าใบไม้ที่เราไม่ต้องการมัน แต่เราจะแปลงมันมาเป็น อินทรีย์วัตถุที่สามารถจะใช้ในการปลูกต้นไม้ แล้วก็ให้ธาตุอาหารกับต้นไม้ของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำ เจ้าอินทรีย์วัตถุนี้มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างไร มือเย็นขออนุญาตยกไว้สัก2เรื่องสำคัญสำคัญที่หลายๆท่านที่ได้มีโอกาสดูคลิปของมือเย็นแล้วก็จะพูดบ่อยมากเลยนะครับ ว่านอกเหนือจากการที่เขาเป็นองค์ประกอบสำคัญในดินแล้ว เจ้าอินทรีย์วัตถุนี่แหละยังมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ เกิดการปรับปรุงโครงสร้างที่ดีของดิน ตัวอินทรีย์วัตถุจะไปช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดินที่ไม่ระบายน้ำดี ดินที่ไม่ถ่ายเทอากาศดี ถ้าเราหมั่นเติมอินทรีย์วัตถุลงไปอย่างต่อเนื่อง จะทำให้โครงสร้างของดินนั้นดีขึ้นมามากๆเลยนะครับ ร่วนถ่ายเทอากาศได้ดี ระบายน้ำได้ดี แบบนี้พืชส่วนใหญ่แล้วชื่นชอบมากๆเลยครับ นั่นคือประโยชน์อย่างแรกที่เราจะได้จากอินทรีย์วัตถุ
Okay.
เรื่องที่2ครับในอินทรีย์วัตถุนั้นก็จะเต็มไปด้วยธาตุอาหาร อยู่ในรูปที่พืชสามารถจะนำมาใช้ได้ แต่จะค่อยๆทยอยปลดปล่อยออกมาเป็นประโยชน์อย่างค่อยเป็นค่อยไปต่อการเจริญเติบโตของพืช นี่ยังไม่นับประโยชน์จากการที่ไปสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้การที่เราทิ้งใบไม้ที่ร่วงหล่นออกมา เป็นจำนวนเยอะมากๆในช่วงฤดูนี้นะครับ โดยทำการเก็บใส่ถุง แล้วก็ฝากรถที่เก็บขยะไป แล้วรวมไปถึงหนักไปกว่านั้นก็คือเราทำการเผาทิ้งทำลาย แบบนี้ยิ่งไม่ดีเลยครับ นอกจากจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากใบไม้ต่างๆเหล่านั้นแล้ว เรายังช่วยส่งเสริมอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นด้วยนะครับ หลายๆท่านที่อยู่ในบ้านจัดสรรแล้วก็อยู่ในพื้นที่เมืองที่พื้นที่มีมูลค่าสูง บ้านของเรามีอาณาบริเวณไม่มากนัก มือจะแนะนำครับว่าให้หาเข่ง ที่เป็นเข่งพลาสติก เท่านั้นเพราะว่าการย่อยสลายนั้นไม่ควรจะใช้เข่งที่เป็นเข่งไม้ไผ่แต่ประการใดนะครับ ใช้เข่งพลาสติกมีขนาดใหญ่โตหน่อย โดยวิธีการดำเนินการทำดังนี้นะครับ เนื่องจากน้ำและความชื้นเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรมของจุลินทรีย์นะครับ ถ้าเป็นไปได้เลยก็รดน้ำใบไม้เนี่ยให้พอชุ่มๆซะก่อน ก่อนที่จะนำไปหมักนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ จะทำให้กระบวนการย่อยสลายทำได้ดีขึ้น ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็นำเศษใบไม้ที่ เราเก็บได้เนี่ยนะครับ วางรองลงไป ขั้นตอนนี้สำคัญเลยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง เศษกิ่งไม้ที่ มีขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าการย่อยสลายจะเป็นไปได้ยากมากๆเลย พยายามแยกออกนะครับ เอาเฉพาะตัวใบไม้เนี่ยลงไป สังเกตไหมครับว่าก็จะมีใบไม้ที่เปียกน้ำแล้วเนี่ยจะช่วยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่าลืมเอากิ่งแห้งๆนะครับ ออกเนาะอย่างนี้เป็น ตัวก้านของฟิโลเดนดอนนะครับ อย่างนี้ก็ใส่ลงไปได้เลย โรยใบไม้หนาประมาณ10 เซน หลังจากนั้น เราก็โรยเจ้าปุ๋ยคอกนะครับโรยทับลงไปแบบนี้ หนาประมาณสัก5 เซนติเมตรก็พอครับ เอาแบบโรยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตามต่อด้วยใบไม้ที่รดน้ำแล้วลงไปนะครับ อีก10 เซน อีก10 เซน เราเก็บกวาดไว้ ในบ้านเรือนของเรานี่นะครับในช่วงนี้ใบไม้ร่วงหล่นเยอะๆเนี่ย เราก็ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป อย่าลืมเอากิ่งไม้ที่แห้งๆนะออกด้วยนะครับ หลังจากนั้น 10-15 เซนก็ได้นะครับ แล้วเราก็โรยทับลงไป ด้วยปุ๋ยคอก โรยทับลงไปครับ ตอนขั้นตอนในการใช้เข่งก็อย่าลืมใช้เข่งที่ใบใหญ่หน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าใบไม้ส่วนใหญ่ ที่ร่วงหล่นในช่วงฤดูนี้ก็จะมีขนาดใหญ่โตพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นไม้ยืนต้นที่ผมปลูกไว้ในบ้านเรือนนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทับลงไปอีกครับ นี่ใบของเจ้าเศรษฐีเงินหนา นะครับเราก็ลงไปด้วย เติมลงไปเรื่อยๆครับ พยายามมากิ่งไม้แห้งๆออกด้วยนะครับ แบบนี้ เราจะได้อีกชั้นหนึ่งนะเราก็ลงไปก่อน จากนั้นก็โรยทับครับ ใช้เวลาไม่นานเลยครับขอให้เราได้รวบรวมใบไม้ไว้เถอะแล้วเราก็มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของเราอยู่แล้วนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกเป็นมูลวัวก็ดีนะครับ แล้วก็โรยทับลงไปแบบนี้ เราจะได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เศษใบกล้วยเศษใบเฮลิโคเนียได้หมดเลยนะครับ เอาพอสมมาพาควรนะครับด้วยปุ๋ยคอกอีกชั้นหนึ่ง โรยลงไปนะครับแบบนี้เลย ไม่ต้องกดนะครับพอโยงๆแบบนี้แหละหลังจากนั้นเราก็ทำขั้นตอนที่สำคัญนะครับก็คือรดน้ำ เพิ่มความชื้นลงไป ถ้าเรา รดน้ำให้กับตัวใบไม้ของเรา ไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดี หรือถ้าเรา ทำหนึ่งชั้นแล้ว เราก็รดน้ำทีละชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เพื่อให้แน่ใจว่า น้ำเพียงพอเนาะต่อการดำเนินกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่ต้องการใช้อากาศนะครับเราก็เติมลงไปแบบนี้แหละ จะทำให้สภาพแวดล้อม ในกองหมักนั้นสนับสนุนการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่จะทำการย่อยใบไม้ต่างๆเหล่านี้นะครับให้กลายมาเป็นปุ๋ย ที่เรานำมาใช้ในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของพืชได้นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่จำเป็นเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวปริมาณของวัตถุดิบที่เราทำการ ใช้เป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมีจำนวนพอสมควรเลย แล้วก็มีน้ำหนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นเข่งที่เราจะใช้สำหรับการทำปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับ ก็วางไว้ในพื้นที่ที่เราจะไม่เคลื่อนย้ายแล้วนะ แนะนำว่าเป็นพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายนะครับ แต่อย่าถึงกับไปวางไว้กลางแดดนะครับ ก็จะทำให้กระบวนการย่อยสลายเป็นไปได้ดีขึ้นนั่นเอง เราจะทิ้งไว้ตรงนี้ ใช้ระยะเวลาประมาณ 60-75 วัน ก็จะย่อยสลายจนหมด เราก็จะสังเกตว่าเขาจะยุบลงนะครับ จากนั้นค่อยนำมาใช้งานเนาะ นอกจากจะพิจารณาจากเวลาประมาณ 60-75 วันแล้ว เราจะพบว่าลักษณะทางกายภาพของปุ๋ยหมักนั้น จะเริ่มย่อยสลายเป็นชิ้นเล็กๆละเอียดละเอียดแล้วนะครับ นั่นคือลักษณะอย่างที่หนึ่งที่ควรจะตัดสินใจว่านำมาใช้ได้ และเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของอุณหภูมิของตัวปุ๋ยหมักที่เราได้หมักไว้จากใบไม้แห้งต่างๆ เหล่านี้ ควรจะมีอุณหภูมิต่ำในระดับที่เราสามารถจับได้โดยไม่รู้สึกอุ่นหรือร้อนมือแบบนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราจับแล้วเราก็ยังพบว่าร้อนมือมากๆ นั่นแสดงว่าจุลินทรีย์ที่ทำการย่อยสลายดำเนินกิจกรรมอยู่นะครับ ต้องปล่อยให้เขาดำเนินการย่อยสลายต่อไป และนอกจากนี้อาจจะต้องพรมน้ำเพิ่มเติมต่อเนื่องไปด้วยนะครับ
Okay.
ทีนี้เรามาดูผลผลิตจากกองใบไม้ ที่ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับ หลังจากที่ได้เก็บกวาดใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ แล้ว ก็มาวางกองเป็นชั้นๆ แล้ว พอเศษวัสดุของเราเนี่ยนะครับ ได้ความหนาประมาณสัก10 เซนติเมตรเราก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละมาโรยทับ เราก็จะพบว่าพอทำเป็นชั้นๆไปเนี่ยนะครับ ในส่วนของใบไม้ด้านบนเนี่ยเขาก็จะยังย่อยสลายไม่หมดแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ผมก็จะขุดเอาเฉพาะบริเวณด้านล่างเนี่ยมาใช้ก่อน เนาะจากเศษใบไม้ด้านบนที่ยังย่อยสลายไม่หมดเราก็ปล่อยเข้าไปนะครับ แต่เราจะนำด้านล่างเนี่ยมาใช้เป็นปุ๋ยหมักที่เรานำมาใช้ แบบนี้เราก็จะมีปุ๋ยหมักของเราเนี่ยนะครับ ใช้ทั้งปีเลย นะครับ แต่วิธีการทำแบบปุ๋ยหมักที่อยู่ในกอง ที่อยู่ในเข่งเนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะมากกว่าเนาะจะใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็ทำเป็นเข่งไปนะครับ อย่างผมเนี่ยวางไว้กับพื้นเลยนะครับ ก็จะมีรากของต้นไม้อื่นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับ เขาก็พยายามชอนชัยเข้ามาหาอาหาร จากในส่วนนี้เหมือนกันเนาะ เนี่ยครับได้ปุ๋ยชั้นดีเลยโดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้กันครับแล้ววันนี้ผมก็มีสนเกรวิเลียที่จะใช้วัสดุปลูกเป็นปุ๋ยหมักจากที่เราปลูกนี่แหละ อันนี้ได้มาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนกระถางแล้ว ทีนี้วัสดุปลูกของสนเกรวิเลียเนี่ยก็ควรจะโปร่งแล้วก็ระบายน้ำดี มีอินทรีย์วัตถุสูงๆนะครับ ก็ถ่ายเทอากาศได้ดีด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้สูตรดินปลูกของผมนะครับ ก็จะใช้เจ้าหินภูเขาไฟนะครับ ลงไปสัก1ส่วนเนาะ แล้วก็ที่แน่นอนเลยครับ ก็ต้องมีกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้ว ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไปสักอีกส่วนหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าปุ๋ยหมักที่เราขุดไว้ หรือได้เตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ ให้เป็นวัสดุปลูกได้เลยเนาะ ในขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเจ้าสนเกรวิเลียเนี่ยอ่อนไหวมากๆต่อเรื่องของความชื้นสูงแล้วก็ถูกเข้าทำลายโดยเชื้อราเนาะ ในวัสดุปลูกผมก็จะใช้ไตรซานนะครับหรือไตรโคเดอร์มาเนี่ยผสมลงไปด้วย2ช้อนชานะครับ จะทำให้วัสดุปลูกเรามีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ในนั้นไปจัดการกับเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคเน่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นชีวภัณฑ์นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของสารเคมีที่จะทำอันตรายกับตัวระบบนิเวศของเราแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ ใช้กับสูตรดินปลูกได้ทุกชนิดเลยนะครับเราก็ผสมลงไป แบบนี้นะครับ วัสดุปลูกเราก็พร้อมแล้วเราก็เติมวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับรองลงไปเนาะ จากนั้นก็ใช้ ปุ๋ยละลายช้านะครับรองลงไปสัก1กำมือนะครับไม่ต้องเขียมนะไปสนับสนุนการเจริญเติบโตในระยะยาวของสนเกรวิเลีย หลังจากนั้นเราก็ไปถอดกระถาง เจ้าสนเกรวิเลียออกกันนะครับ ก็วิธีการก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดนะครับดันด้านล่างแบบนี้แหละ เนาะออกมาแล้วนะครับเห็นไหมรากเดินเต็มเลยนะครับผมจะเอาดินบางส่วนออกบ้างนะครับ วัสดุเดิมเนี่ยเขาเป็นกาบมะพร้าวผสมกับแกลบหมักนะครับ เราก็วางเขาลงไปนะครับ แล้วก็เติมวัสดุปลูกครับ ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละลงไป วันนี้เราก็ไม่ต้องใช้ ปุ๋ยหมักที่เราต้องซื้อนะครับเพราะเรามีปุ๋ยหมักของเราเองอยู่แล้ว ยัดลงไปให้เต็มนะครับ อย่าถมเกินรูทโซน โดยเด็ดขาดนะครับก็จะทำให้เจ้า สนเกรวิเลียนั้นอาจจะเน่าได้นะครับ เราก็เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปด้านบนอีกนิดนึงนะครับ
Okay.
ให้เขามีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโต แล้วก็รดน้ำเป็นอันเสร็จสิ้นครับจากที่ทุกท่านได้เห็นวิธีการในการใช้ใบไม้ที่เราเก็บกวาดไว้แล้วมาทำเป็นปุ๋ยหมักรวมไปถึงการนำปุ๋ยหมักมาใช้เป็นวัสดุปลูกในการปรุงวัสดุปลูกใหม่เพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตของต้นไม้ของเราก็จะพบว่าไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยนะครับหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ในแอเรียหรือในบริเวณบ้านของท่านมีใบไม้แห้งอยู่แล้วก็มือเย็นเชิญชวนทุกท่านได้ช่วยเก็บรวบรวมสะสมไว้มาทำเป็นปุ๋ยหมักกันนะครับ ได้ประโยชน์หลายต่อเลยครับ สาระดีๆในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณแอปพลายเคมประเทศไทย ผู้นำด้านชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้ แล้วโดนโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้นเข้าทำลายแล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด ให้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศของเราต่อตัวเราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราที่เข้ามาใช้สวนแล้วก็แอปพลายเคมมีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยนะครับที่ช่วยในการกำจัดโรค และกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญไม่มีสารเคมี ทิ้งตกค้างไว้ให้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศในสวนของเรานะครับ เชิญทุกท่านเลือกใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย สามารถเลือกซื้อและสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย นอกจากนี้ถ้าหากท่านสะดวกทาง Line ก็สามารถแอด Line คุยกับทางแอดมินของ Apply Chem ได้เลยนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและรวมไปถึง ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปในการนำใบไม้แห้งๆเหล่านี้ มาใช้ประโยชน์ในการเป็นปุ๋ยหมัก เป็นประโยชน์ต่อคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ก็กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทย แล้วก็น้องสนเกรวิเลียขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สำหรับการทำปุ๋ยหมักในระดับนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องพลิกหรือกลับกองเข่งแต่ประการใด เพราะเนื่องจากว่าจำนวนชั้นไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แนะนำว่าถ้าท่านพบว่ากองของปุ๋ยหมักนั้นแห้งมากเกินไปก็เติมน้ำพรมลงไปให้เขาด้วยนะครับ จะทำให้มีความชื้นเพียงพอต่อการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของจุลินทรีย์ที่ทำการย่อยสลายเอาใบไม้แห้งของเราอยู่นั่นเองนะครับ